สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสคุยกันบ้างเล็กน้อย ดูจะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะสวัสดีฮะกติกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กติกดูแข็งแกร่งขึ้นนะ
พี่ลองมาโดนด่าแบบหนูแบบ3 เดือนเต็มๆไหม
ที่เราคุยกันอยู่ไฟมันเหมือนมันดับมืดลงไปเนี่ย
ไม่ค่ะ
ทำไมผมรู้สึกวะ
พี่หนุ่มอาจจะนอนน้อยอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> อันนี้ก็ต้องไปถามช่างไฟค่ะ
วันแรกที่มีคนปล่อยคลิปออกมาคุณตกใจไหม
ตกใจไหมอะคะ ก็ตกใจว่าอ้าวใคร โพสต์
คือคุณจะฟ้องเหรอ
ฟ้องแน่นอนหนูบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าถ้าอะไรที่มันทำให้หนูเกิดความเดือดร้อนเสียหายเนี่ยหนูลุยแน่นอน
อุ้ย เหรอ เดี๋ยวนะกติก วันนี้คุณเปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ยคุณไม่ใช่3 เดือนก่อนที่ผมเคยคุยนะ คุณขอโทษนะหน้ามือเป็นหลังแบบหลัง เขาเรียกอะไรนะหน้ามือเป็นหลังมือ
ก็ตั้งสติค่ะ คือเรื่องมันเกิดแล้วเราก็ตั้งสติ
3 เดือนก่อนนะผมจำได้ผมถามไปคุณร้องไห้ไป3 วิแล้วหยุดร้องคุณถามคุณก็ร้องไห้3 วิเป็นอย่างนั้นตลอด แต่วันนี้คุณเปลี่ยนไปมากกติกผมขออนุญาตนะ
ค่ะ
ผมนั่งดูใน Facebook ของโหนกระแสไปด้วยตอนนี้
ค่ะ
คนดูอยู่ที่ 142,000 3,000 คนตอนนี้ขอโทษนะกติกไม่ได้พูดให้รู้สึกเสียใจหรือเจ็บช้ำน้ำใจนะ
ค่ะ ทราบหนูทราบดีอยู่แล้วว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
คือในเนี้ย ไม่มีใคร เห็นใจคุณแม้แต่หนึ่งคนเลยคุณรู้สึกยังไงบ้างแบบ
คนเห็นใจก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ
แต่เขาไม่ได้อยู่ในนี้
ถูกต้องค่ะมีค่ะจะบอกว่าคนทั้งประเทศอ่ะพี่หนุ่มลองนับสัดส่วนว่ากี่คนแล้วที่ดูเนี่ยกี่คน
60 70 ล้านคน
คนที่ไม่ออกความเห็นเนี่ยกี่คนแล้วหนูจะต้องสนใจคนกลุ่มไหนหรอ
โอ้โห
หนูสนใจคนกลุ่มนี้หนูก็รู้สึกแย่ดิคะหนูก็เดินดำเนินชีวิตไปไม่ได้ถูกไหมหนูไม่ใช่ดาราไม่ใช่แบบโอ้โหต้องมีกระแสตลอดเวลามันไม่ใช่หนูเป็นคนธรรมดา
หนึ่งคนนะส่งข้อความมาหาผมเลย เนี่ยนะชอบกติกกับพี่ไอดอลเลย พร้อมบวกดีหนูชอบ
ใครคะ
สีกาตอง สีกาตองกาโตะ
โอเค ก็อาจจะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ไปหมาดๆอ่า
ครั้งที่แล้วคุณ ร้องไห้3 วิครั้งนี้คุณหัวเราะ3 วิ
อ่า <laughs> ค่ะ
แล้วไงอีกอ่ะ
อ่า
อยากให้ถามอะไรกติกผมขออนุญาตนะ
อ่า
ให้เขาส่งเข้ามาในนี้ได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
ได้นะโอ้ยคุณหัวเราะแล้วคุณเฟียสมากคุณไม่กลัวคำด่าเลยเหรอตอนนี้
ตอบได้ พี่3 เดือนแล้วค่ะมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วค่ะ
จะด่าอีก 3 ปีก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ด่าเถอะค่ะก็ไม่อ่านก็จบ
คุณก็ ผมว่าคุณชัชชาติแกร่งนะคุณนี่แกร่งกว่าคุณชัชชาติแล้วตอนนี้